ละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องพรชีวัน หลังจากที่พรชีวาคลอดลูกสาวแล้วทำให้ทุกคนดีใจมาก พรชีวาตั้งชื่อลูกสาวว่าเด็กหญิงดารันที่มีชื่อคล้องจองกับดารัตและมีชื่อเล่นว่าตัวเล็กตามที่คุณรณภูมิเรียกมาโดยตลอด พร้อมกับยอมให้คุณภูมิเป็นพ่อของดารันด้วยความเต็มใจทำให้รณภูมิดีใจมากที่จะได้เป็นพ่อของตัวเล็กโดยสมบูรณ์ ส่วนทางด้านคุณสรุต ก็ยังคงวุ่นวายกับเรื่องของมัสลินไม่ยอมจบ เพราะมัสลินไม่ยอมรับสาย กลัวว่านาวาจะกลับมาทำร้ายอีก โดยสรุตไม่รู้เลยว่ากำลังโดนมัสลินปั่นหัว เพราะมัสลินวางแผนที่จะกลับมาคืนดี แต่ชีวันที่เอะใจจึงใช้โทรศัพท์ของละออจันจับผิดจนได้รู้ว่ามัสลินโกหก เพื่อเรียกร้องความสนใจจากสรุตโดยที่สรุตไม่รู้เลยว่าตอนนี้ชีวันไม่พอใจมาก ชีวันจึงเดินจะไปต่อว่าคุณสรุตซึ่งขณะที่สรุตกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระได้เห็นชีวันเดินมา ก็โผล่มาจากน้ำ ทางชีวันก็ได้ต่อว่า สรุปจะกลับไปคืนดีกับมัสลิน แล้วทำไมมาบอกรักมาทำดีด้วย สรุตให้ชีวันหลับตา และค่อยๆคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่าพี่แสดงออกและรู้สึกอย่างไร เลยดึงชีวันลงมาในสระน้ำด้วย พร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชีวันฟัง จนได้ปรับความเข้าใจกัน หลังจากได้เตรียมงานแต่งงานมาได้สักพักแล้วสำหรับหมอฉัตรเกล้าและขวัญฤทัยจึงได้จัดงานปาร์ตี้สละโสด ซึ่งงานนี้ก็มี5ลิงแห่งจุฑาเทพ แล้วก็สะใภ้เทวพรหมทั้งละออจันทร์ใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรและว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง ขวัญฤทัย และงานนี้สรุตก็ได้พาชีวันมาเปิดเผยกับทุกคนว่าชีวันคือตัวจริง และต้องการที่จะแต่งงานด้วย พร้อมกับคุณแม่มือใหม่อย่างพรชีวาและคุณรณภูมิทำให้ทุกคนปาร์ตี้กันอย่างมีความสุข และแล้ววันแต่งงานของฉัตรเกล้าและขวัญฤทัยก็มาถึง มีญาติผู้ใหญ่มาร่วมแสดงความยินดี และก็เป็นพยานรักให้กับทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาว รวมทั้งมารตีที่มารดน้ำให้กับทั้งคู่อีกด้วย เรื่องมงคลผ่านพ้นไป ก็มีเรื่องให้ต้องวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น เมื่อทนายที่สรุตส่งไปเจรจา จะให้นาวาเซ็นหย่าให้กับมัสลิน มาแจ้งว่านาวานั้นไม่ยอมหย่า สรุตจึงมาหามัสลินถึงห้องพัก ซึ่งตอนนี้แม่ของมัสลินได้ย้ายไปอยู่กับญาติที่เชียงใหม่แล้ว มัสลินรู้เรื่องนาวาไม่ยอมหย่า จึงจะย้ายกลับไปอยู่กับแม่ที่เชียงใหม่ โดยออดอ้อนขอร้องให้สรุตพาไป โดยใช้ข้ออ้างว่ากลัวนาวามาดักทำร้ายทำให้สรุตไม่อาจปฏิเสธได้ แต่แล้วก็เกิดเรื่องเข้าจนได้ เมื่อนาวาที่รู้เรื่องจึงได้ไปดักรอสรุตกับมัสลินที่สนามบิน จึงได้เกิดเรื่องราวใหญ่โต เพราะว่าตอนนี้นาวาจนตรอกที่โดนทั้งคดีคอนโดและโกดังที่นัสริตเอายาเสพติดมาเก็บเอาไว้ทำให้หมดเนื้อหมดตัว จึงได้เอาปืนมาจ่อยิงที่สนามบิน โดยพูดออกไปว่าสรุตเป็นชู้กับมัสลิน แต่สุดท้ายนาวาก็ต้องยอมสงบลง มัสลินจึงพูดความในใจของตัวเองที่มีต่อนาวาว่าความจริงแล้วก็รักนาวามาก แต่เพราะที่ผ่านมานาวาทำให้เจ็บเกินที่จะรับได้ และยังบอกอีกว่าตัวมัสลินเองกับสรุตไม่ได้เป็นชู้กัน เพราะว่าสรุตไม่ได้รักเธอเหมือนเดิมอีกแล้ว สิ่งที่มัสลินพูดออกมาทำให้นาวายอมอ่อนลง และได้คิดทบทวน จึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างเป็นความผิดเขาเอง และขอโทษมัสลินกับทุกเรื่องที่ทำให้เธอเจ็บ แล้วก็ยอมหย่าให้แต่โดยดี และนั่นก็หมายความว่าสรุตกับชีวันจะต้องห่างกันเหมือนอยู่คนละซีกโลก มัสลินรู้สึกผิดว่าตัวเองนั้นเป็นเหตุทำให้สรุตต้องเป็นแบบนี้ จึงจะมาขอโทษสรุต ไม่เพียงเท่านั้น พร้อมมาสารภาพกับชีวันว่าเธอต้องการสรุตกลับคืนมา แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะคนที่สรุตรักคือชีวันคนเดียวเท่านั้น หลังจากที่สรุตกลับไปสวิตทำให้ชีวันเศร้าและเสียใจมากทำให้ตอนนี้ได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าเธอนั้นรักสรุตมากแค่ไหน จากนั้นพวกสี่ลิงจุฑาเทพจะทำทุกวิถีทางทำให้สรุตกลับมาเมืองไทยให้ได้ ขอให้ชีวันเชื่อใจพวกพี่ๆ จึงได้วางแผนให้ทั้งคู่ได้เจอกัน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ